แอปนี้ดีมาก 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยค่ะนะคะ Photoroom เข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปไปดาวน์โหลดมาใช้นะคะ เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีรูปแบบของรูปให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราแค่มาเลือกว่าเราต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เรามาเลือกเลยค่ะ ข้างล่างมีให้เราเยอะมาก คือเลื่อนเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะคะ มันก็จะมีตัวที่มันเขียนว่าโปรอะเราไม่สามารถใช้ได้เพราะเราใช้ฟรี เราเลือกมาสักรูปหนึ่งที่เราชอบนะคะ แล้วแตะไปที่ รูปที่เราอยากจะเปลี่ยนเอารูปเราเข้าไปนะคะ แตะไปแล้วกดคำว่าแทนที่นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปสินค้าของเราเข้าไปแทนที่ได้เลยนะคะ มันตัดให้ด้วยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวหนังสือก็เช่นกันนะคะ พอเอามาวางเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปรับขยายแล้วก็เนี่ยตัวหนังสือก็เช่นกัน แตะไปแล้วกดคำว่าแทนที่นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ของเราเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเอาไปวางจบนะคะ เปลี่ยนสีกดไปที่ถาดสีเลย กดไปที่ถาดสีปุ๊บนะคะ เราวางตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ถาดสีมาเลือกสีได้เลย ง่ายมากทุกคนคือง่ายจริงจังนะคะ เสร็จแล้วก็กดไปอีกค่ะตัวคำว่า healthy นะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อแบรนด์ของเราหรือสิ่งที่เราอยากจะพูดลงไปนะคะ เสร็จแล้วไปเลือกสีอีกค่ะ จัดวางให้เรียบร้อยนะคะ ไปเลือกสีเลือกสีเสร็จเป็นอันว่าเสร็จ ถ้าเราอยากเพิ่มอะไรที่นอกเหนือจากนี้เรากดเข้าไปเครื่องหมายบวกค่ะ เห็นไหมกดเครื่องหมายบวกสีฟ้าข้างบนนะคะ กดเข้าไปแล้วสามารถเพิ่มรูปภาพเพิ่มตัวอักษรได้หมดเลยนะคะ อันนี้กดเพิ่มรูปภาพนะ กดจะเพิ่มโลโก้เข้าไป เห็นไหมมันจะสแกน มันจะ สแกนแล้วก็เจาะพื้นหลังให้เลยแค่นี้นะคะ เอาไปวางเสร็จ แต่ข้อเสียคือมันจะมีลายน้ำนะคะ เราไม่เป็นไร เราพอเราบันทึกเสร็จเราออกมาไปที่แกลเลอรี่ค่ะ ไปปรับแต่งที่แกลเลอรี่ของเราก็คือไปพิมพ์ตัวอักษรอาจจะเป็นชื่อเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พิมพ์เข้าไปแล้วก็ไปแปะทับลายน้ำเสร็จค่ะ จบง่ายมากเห็นไหมทุกคนเอาไปลองทำดูนะคะ Photoroom